โอเคครับ สวัสดีครับพบกับ Itsara Zeevitrao นะครับ วันนี้ จะมาทำการแบบ เพาะ ไม่ใช่เพาะนะครับ ก็เหมือนแบบ การวางไอ้นี่นะครับ นี่ล่อรากนะครับ ล่อรากพวก ยิมโนแม่ลูกดกนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ลูกๆของเขานะครับ ที่ผมแบบ ชำเอาไว้แล้วนะครับ ก็บางต้นก็ ยังเป็นต้นเล็กต้นโตบ้างนะครับ แล้วบางแล้วบางหน่อนี่ก็ ออกแล้วนะครับ ออกรากออกอะไรนะครับ โอเคครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีแค่ นี่ครับ ถุงดิน ดินที่เราใช้ในการเพาะนะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็นี่นะครับ กระถาง แล้วก็มีปุ๋ย แล้วก็หินนะครับ เอาไว้รองแบบ ให้สองหน่อเขามันไม่เอียงไม่เอ็นไม่ไหนนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มจากการใส่ดินก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้ที่หายไปนี่ก็ ติดงานนะครับ ติดงานด้วยติดเรียนด้วยนิดหน่อยนะครับ การเพาะปลูกก็เหมือนตามปกติเลยครับ ที่แบบสไตล์แคคตัสเลยนะครับ อันนี้ดูแล้วมันจะเป็นดินแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นนี่นะครับ ใบไผ่เยอะซะส่วนใหญ่ ใบไผ่เศษก้านเศษกิ่งอะไรเยอะส่วนใหญ่นะครับ ถมไปเลยนะครับ ยิมโนแม่ลูกดกครับ ไม่ อันนี้ เป็นตระกูลยิมโนทั่วไปนะครับ <coughs> ที่แบบว่าเขาก็ ออกลูกออกหน่อให้เราเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับ มาเริ่มจาก เก็บหน่อใหญ่ๆก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็สภาพเริ่มไม่ค่อยดีครับ เริ่มเหี่ยวแล้ว เอาหน่อเล็กก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าหน่อใหญ่มันจะแบบ ลำบากหน่อย หล่อหน่อเล็กอย่างนี้ได้ จิ้มไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ยัดไปเลย <coughs> แทงไปเลยครับ เขาง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ เราก็ต้องใช้หินในการประคองลำต้นเขาอีก เอ้ย หน่อเขาอีกทีนะครับ ชอบใช้ซับผิดมั่วอยู่เลยเลย ถ้ามันแทงยากเราก็ขุดให้เขาหน่อยครับ แล้วก็แค่นี้ครับ ผมมียิมโนแม่ลูกดกประมาณ สามสี่ ต้นเลยนะครับ เขาออกเยอะเกินจนผมต้องมานี่เลยครับ ไอ้พวกหินก้อน ไอ้พวกหินใหญ่ๆนี่อะไรที่มันแบบ มันเหมือนเป็นอุปสรรคต่อการปลูกครับ เอาออกเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลำบากเรา ถ้ายังไงก็จะขอกอเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนแบบเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เยอะอยู่พอสมควรทีนี้ก็จะลำบากเราหน่อยๆนะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ลืมบอกไปนะครับว่าเราเตรียมดินเสร็จแล้วนะครับ เราต้องใส่ปุ๋ยก่อน <laughs> ทีนี้ผมลงไปแล้วคือแบบขี้เกียจออกนะครับ ก็ผมขอ โรยไปเลยแล้วกันนะครับ โรยแบบ หวานไม่เชิงหวานนะครับ ก็โปรยๆเอานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถังอย่างเงี้ยต้องใช้ประมาณ สามสี่ สามถึงสี่ครั้งในการหยิบหยิบมือนะครับ กระจายกระจายให้ทั่วนะครับ โอเคครับ แค่นี้พอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยนะ เลยเลยเลยนะครับ ขอกอไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ วางเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็หินนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาไว้แบบ การทรงพยุงแบบช่วง อันนี้เขานะครับ โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวนะ ผมต้อง ใช้ฝีมือนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะช่วยๆนะครับ เพราะเป็นมือซ้าย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เป็นจากมือซ้ายเป็นมือขวาดีกว่าครับ เพราะว่า ไม่ได้ถนัดซ้าย นะครับ นี่ครับ ตักดินมา เอ้ย ตักหินนะครับ แล้วก็ เกลี่ยไปรอบๆเขานะครับ หินนี่ก็ไม่ใช่หินภูเขาไฟหรืออะไรนะครับ ก็ หินตามปกตินะครับ ซื้อตามร้านปลา เอาไว้พยุงช่วง หน่อเขานะครับ ค่อยๆอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆละเลงเอานะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนแบบเป็นหินพวก กรวด กรวดหรืออะไรนะครับ ทำไมกล้องไม่โฟกัส <laughs> อาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ชัดแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหินแบบกรวดทราย หินกรวดหินดินแดง พูดง่ายๆครับ เอาไว้ให้ค้ำหน่อเขาไม่ให้ล้มนะครับ ตอนรดน้ำนะครับ แล้วก็ <coughs> ยังสามารถคงความชื้นได้นะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที รดทีก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย เพราะว่า ยิมโนแม่ลูกดกนี่เขาเป็นพืชแบบทนนะครับ ทนพอสมควร เดี๋ยวต้องอ่าออกหมดเลย ผมก็จะพยายามหาคลิปแบบ ที่แบบว่าคนดูแล้วติดตามและชอบนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้คอนเทนต์จะทำอะไรดี ก็ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นด้วย ไม่ได้น้อยใจนะครับ แต่ก็พยายามแบบอดทนกัดฟันสู้ต่อไปนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ไปที่เว้นๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยลงกันทีหลังนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ รดน้ำครับ <laughs> รดน้ำให้แบบไม่ต้องชุ่มมากนะครับ แบบแค่ เอาผ่านๆให้แบบดินชื้นๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีหิน ในการช่วยให้แบบ พยุง หน่อเขาไม่ให้ล้มหรือเอ็นนะครับ แล้วก็ช่วยรักษาความชื้นด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้า คลิปนี้เพื่อนๆสนใจ ยังไงชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมขึ้นประมาณ สองร้อยห้าถึงสองร้อยหก คนนะครับ รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าใกล้จะถึงพันแล้วก็ใกล้จะประสบความสำเร็จนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ต้อง ไปเจอกับกฎของ YouTube ต่อไปนะครับ ครับรู้สึกแบบใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้วครับขอให้ เพื่อนๆนะครับที่มาชมคลิปนี้ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยแล้วก็อย่าดื่ม เหล้าก่อนกลับนะเพราะว่า อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมก็ห่วงทุกคนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ